อ่ะเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่เพื่อนเราโพสต์คุณจ๊ะ
ที่เธอร้องห่มร้องไห้เพื่อนเขาหยุดหายใจตอนนอน
พูดว่า อ๋อเรื่องนี้นางเป็นภาวะภาวะหยุดหายใจเราอะ
อาค่อยยังชั่ว <chuckles> เออ
เออ
รู้อยู่แล้วว่าเพื่อนทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าแบบคือภาพที่เราเห็นนะเราไม่ได้ศึกษาขนาดนั้นไงแต่พอเห็นปุ๊บแล้วแบบ
เพื่อนเป็นไรอ่ะ
อุ้ย คือภาพอะคือภาพแบบ
น่ากลัว
ไอซีอย่างนี้เลยแบบเต็มไปหมดอะไรเงี้ยเพราะวันนั้นอะเป็นงานวันเกิดของเอื้อ
อืม
แล้วก็แบบมันบอกว่าจะมาแล้วก็บอกมึงไปไม่ได้แล้วนะก็ถ่ายรูปส่งมาแล้วก็ตกใจ
อ๋อแล้วจังหวะนั้นเห็นเพื่อนบอกว่าร้องห่มร้องไห้อะไร
อืม ร้องไห้
ทำไมความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงเอาจริง
กลัวคือความรู้สึกจริงๆอ่ะกลัว
ๆอืม
แต่วันนั้นก็แบบดื่มแหละแต่ว่ามันมันเป็นความรู้สึกว่าแบบว่าเราตกใจมากกว่าแล้วก็แบบว่าเราอะเตือนมันทุกครั้งบอกมึงนอนพักผ่อนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะทำประมาณสี่ล้านกว่าธุรกิจอ่ะเห็นมาสร้างบ้านด้วยนู่นนั่นแล้ว
อืม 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 เออคอนเสิร์ตนี้
ทุกครั้งที่ที่มีคอนเสิร์ตบางทีกลับถึงบ้านตีสามตีสี่หกโมงเช้าเนี่ยต้องไปลงเสาเข็มบ้านเสาเอกเสานู่นมันก็ทำเองหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเราก็พูดกับมันทุกครั้งเลยเวลาคุยกันบอกมึงดูแลตัวเองจนมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยกลัวมันจะทรุด
อืม จริงๆก่อนหน้านั้นเขามีภาวะนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมครับ
เราเคยรู้ไหมว่าเพื่อนเป็น
ถ้า รู้ว่าเพื่อนเป็น panic ค่ะแล้วก็เรื่องนอนไม่หลับเนี่ยประจำเย็นลงเยลลี่กินหลับเนี่ยจะกินไม่หลับ
อืม อืม
อืม
อย่างบางทีแบบเรากินยาสองเม็ดเนี่ยยาเอายายาแก้ปวดเนี่ยเราหลับสบาย
อ่า อ่า
อืม
อ่า
เยลลี่สี่เม็ดเอายีนี่ไม่ได้
อ่
อื
อื
า
มเอาไม่ลง
ม ใช่เอาไม่ลง
แสดงว่าวันนั้นคืออาการหนักสุด
น่าจะหนักสุดแล้วชอบไปคนเดียวไปแบบไม่บอกใครอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยกังวลใช่ไหมว่าเขาจะเป็นแบบว่าอายอะไรไปคนเดียว
ใช่ก็เลยกังวล ใช่
อืมแล้วพอหลังจากนั้นได้เขาได้ได้อัปเดตการเพื่อนเขาไหมว่าเป็นยังไง
ก็คุยก็ด่ากันตลอดแล้วก็ด่าแล้วแบบมึงนอนบางทีมันทักมาดึกๆอะไรเงี้ยบอกนอนไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
จริงๆเราพอเห็นแบบว่าเห็นเพื่อนเป็นอย่างเงี้ยแบบเราแบบมีความรู้สึกแบบกังวลตัวเราเองบ้างไหมแบบเพราะตัวเราเองก็ทำงานเหมือนกันเลย
คือคือคือเราก็จะมีเวลาแต่ว่าตัวเราก็กังวลเหมือนกันแต่ไม่ได้ถึงขั้นนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้เป็นแบบว่าอันนั้นมันเป็นจ้ามันมันเครียดสะสมด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันหนัก
อืม
แต่เขาก็เป็นคนดื้อเหมือนกัน
อืม
ดื้อสุดๆค่ะ
เออ
ดื้อกว่าลิงลพบุรีค่ะ
มันมันถึงขั้นคิดไหมว่าเฮ้ยเพื่อนกูจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นอ่ะ
ณเวลาเออนะตอนที่ส่งรูปมาเรากลัวเพื่อนเราจะ
เฮ้ยมันมันไอซียูไปแล้ว
ไม่ตื่น ถึงขั้น
คือ
หรือเปล่า
นั้นหรือเปล่า
ภาพอะไม่คิดว่าไปตรวจคิดว่ามึงอยู่โรงพยาบาลจริงๆ
เออ
อ่าอ่า
แล้วแล้วมันก็เลยแบบร้องห่มร้องไห้ไงเพราะว่าก็แบบเข้าโรงพยาบาลก็ไม่บอก
อ่า
เออ
จะไปเยี่ยมก็ไม่ต้องเดี๋ยวออกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเปนั้นมากกว่า
อืม
ด้วย ด้วยชื่อด้วยไหมคะว่า แบบว่าเป็นภาวะหยุดหายใจ มันเลยแบบ
หยุดหายใจคือคนที่เป็นภาวะหยุดหายใจเนี่ยหนึ่งสองสามมันตายได้แล้วไง
ทำให้น่ากังวลเออ เออ
ที่ที่เราที่เราที่เราคิดไปเองเขาก็มาโพสต์แบบทุกคนจะหยุดประมาณสิบแปด
อ่า
สิบเก้าครั้งนี่แหละ
อืม
ต่อตอนหนึ่งตอนหนึ่งหนึ่งชั่วโมง
เออ
เราบางทีเรากั้นหายใจแป๊บนึงเรายังรู้สึกอึดอัดเลยแล้วเราพอเราอ่านปุ๊บอีจ้าสิบเก้าเราก็แบบ แฟนคลับมาหนูหายไปสี่ร้อยครั้งหนูหายไปร้อยกว่าบอกเออมึงสบายแล้วไม่ต้องสนแล้วเลย
อา เพื่อนเราดูชิลเลยชิล
อืม
หลังจากที่พอจาโพสเราได้ไปศึกษาไหมว่าโรคนี้เอ้ยมันเป็นยังไงอะไรยังไง
ถามถามจากตามากกว่าแล้วมันอธิบายอะไรอย่างเงี้ย
เออเอ้ยจริงหลังจากนี้ไปคุณจ้าเขามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้เกิดภาวะนี้อีก
ก็เข้าใจ
ก็ใส่เครื่องเลยตอนนี้เขานอนเป็นปลาช็อกเกอร์เลยอยู่บ้าน
นอนใส่เครื่องนอน
อ่าอ่าแล้วเรื่องการรับงานมันมีผลไหมกับการที่แบบว่าต้องมี
ค่ะ
entertain drink เดิงอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่ค่อยกินนะคะจริงๆแล้วเอ็มเอ็มพูดตรงนี้เลยบอกว่า เอ็มว่าตัดประเด็นเรื่องดื่มออกไปก่อน
อืม
ก่อนเลยเพราะว่าคนดื่มทุกวันไม่เป็นอะไรก็มีแต่ของจ๊ะเนี่ยทำงานหนักจริงๆทุกคนต้องเห็นวันหนึ่ง
อืม อืม
โอ้โหหลายงานมากที่ไม่ได้โพสต์ด้วยแล้วก็มีงานกลางวันธุรกิจส่วนตัวอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยว่าน่าจะเป็นเรื่องความเครียดแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอ
เคยมีแบบโทรไปแล้วไม่รับโทรศัพท์หายไปเลยหรืออะไรเงี้ยจนเราหน่อยไหมว่าเพื่อนหายไปไหนอะไรเงี้ย
ตลอดค่ะส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้คุยกันก็จะส่งคลิปตลก ตลอดเลย
อืม
เร็วอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ทั้งวันอยากเปิดให้ดูเหลือเกิน
ครับ คือให้ให้ให้เป็นการส่งสัญญาณว่ายังอยู่กัน
ด้วย
ยังอยู่เขาจะส่งมาลิงสามอันเนี่ยหมายถึงหนูแล้ว
นะ เออ
อืม
อ่า
แต่ถ้าส่งรูปหมามาเนี่ยก็จะเป็นเขา
อ่
อ่า
บางทีหมากับลิงทะเลาะกันก็แบบเออมึงกับกูเวลาทะเลาะกันนะมีอยู่แค่นี้แหละแชทไม่ได้คุยอะไรกัน
า
อืม
แสดงว่าทุกวันนี้ก็เช็คกับเพื่อนตลอดเวลาว่าเพื่อนแบบโอเคไหม
เช็คอะเมื่อกี้เขาเพิ่งจะวางสายไป
แล้วแล้วเครื่องที่เขาใส่นี่คือเขาต้องใส่ไปตลอดแค่ไหนอะ
ค่าตัวเอง
ใส่นอนค่ะใส่นอนเอ็มก็ไม่รู้ว่า จะดีขึ้นแต่ว่าใส่ใส่แล้วก็ช่วยนะเพราะคือสมมติว่านางไปทำมาแล้วเนี่ยแล้วก็เล่าให้เราฟังแล้วก็กำชับว่ามึงต้องทำนะเยมเพราะว่า มันดีนะมึงสมมติว่านี่เดินมาแบบฉันนอนไม่หลับเลยเครื่องนี้
เออ
ตอนนี้ทาง Workpoint น่าจะใส่เครื่องประมาณ แปดหมื่นกว่าคนอีจะแนะนำหมดเลย
ก็คือใคร
มันเหมือน
ทุกคน
เป็นเซลล์เหรอ
เป็นเซลล์
มันมันเหมือนทำให้หลับลึกขึ้น
ใช่หลับลึกแล้วตื่นมาเขาก็บอกเขาสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
สดชื่น
แล้วเรามี plan ไหมคะ
เออ
สนใจไหมคะ อยากจะไป
แล้วแล้วเราไม่หมายถึงว่าเรา
<laughs> เราเป็นหนึ่งในลูกค้า
ซื้อ
ไปตรวจไหมว่าเราเคยมีภาวะแบบนี้บ้างหรือ
ไหม
ไม่เราจะหลับเราหลับไม่ค่อยรู้ตัวหรอกค่ะส่วนใหญ่
เปล่า
ก็คือไปเลยเราก็
แล้วหลับ หลับด้วยหลับหลับด้วยอะไรอะ
หลับด้วยอะไรหลับด้วยอะไรหลับด้วยอะไร
หลับด้วยอะไร
ก็ฝากหนังด้วย
อา
ไอเรื่อง
อ่ะถามเรื่องค่าตัวล้านหนึ่งตกลงมีคนจ้างยัง
ยังค่ะใครจะเอา
อา
ก็คุณจาก็พูดเลยบอกว่าถ้าอยากได้ก็ส่องก็ไปเลยล้านหนึ่ง
เออ
มาได้เลยเนี่ยไปได้เลยเดี๋ยวถ้ามีร้าน
อา อ้าว เหรอ
เออเออ
ไม่ค่ะเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่จ๋าแจ้งไปหมดแล้วเอ็มเคยพูดก่อนจ๋าใช่ไหมตอนนั้นแล้วก็จ๋าก็มาพูดอะไรเงี้ย
อ่ะใช่ใช่ เออจริงๆมันยังมีคนสู้ราคาอยู่ไหมอะ
ไม่มีหรอกพี่เพราะว่าที่เราพูดเนี่ยเพราะว่า
ไม่อยากรับ
เราก็ต่างรับผิดชอบของตัวของเราเองวงเรา
กับทีมงานเรา
ใช่
ขอต่อเก้าแสน
อืม
ได้ไหมอะ
โอ๊ะ
นะ
ต่อ
ถ้าขอต่อ
ขอต่อ
เก้าแสน
เก้าแสน ได้ไหม
ขอต่อเก้าแสน
สี่แสนเขาไปแล้ว
อ้าว เหรอ
หมายถึงวงเราอะนะ
หมายถึงของวงนะ
วงจ้าไปคุยเอง
วงเอ็มสามพันไปแล้ว
เออเออเออจริงๆแสดงว่ายังอยากให้เราไปคู่กันอยู่
<laughs>
มีไหมมี
เอ็มว่าก็น่าจะมีแหละแต่ว่าภาพนั้นนะไม่ได้หาดูยากขนาดนั้นนะเราต้องบอกก่อน
อ่ะ
มันก็จะมีคอมเมนต์นะที่ลงไป เป็นนักร้องเหรอดังมากมั้งทั้งคู่เลยคนก็จะด่าเยอะแต่คนที่อยากดูมันก็มีตลกเพราะคนเขารู้ว่าเราพูดเล่น
อ่ะ อ่ะ
อ่า
ตามเวลาตามงานไปอ่ะเราแจมฟรีตลอด
เออ
ที่เห็นเนี่ยไม่นานมานี้เราก็ขึ้นฟรี
อ๋อก็คือจอย
อาจจะอยุธยานะขับไปขึ้นกับมันเล่นๆก็มี
ๆขับจากบ้านนะไป
อืม
โอ
เออ
ไม่ได้มีอะไรรู้สึกว่ามันจะว้าววงดังไม่มี
้
คือคนไม่คนไม่ได้อยากฟังเพลงอยากดูตลก
เราขึ้นด้วยกัน ใช่ อุ้ยแรงไปปะ <laughs>
หรือจริงๆเราอยากทำโชว์สามคนไหมเราพิมพ์ริพายแล้วก็จ๊ะสามคน
เอาเวลาตรงกันก่อนนะคะ
ตอนก่อน
จริงๆมันอยากมันอยากทำไหมแต่เป็นหนึ่งโชว์เพื่อสร้างตำนาน
เคยทำตอนโควิด เคยอยากทำตอนโควิด เพราะมันฟุ้งอะ
อ่า อ่า
พอหลังโควิดก็ต่างคนต่างทำงานก็เรื่องนี้ก็เลยพับโปรเจกต์
อ่า
อ๋อแสดงว่ามันมีเคยมีคิด
เคยเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และถ้าแล้วถ้า
จะเปิดโปรเจกต์อีกไหมจะเปิดโปรเจกต์
ไม่เปิดแล้ว
เอา
ทำงานก่อนตอนนี้
เออโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ